ตอนแรกคิดว่าจะมาลองสัก3 เดือนค่ะตอนนี้นะปาเข้า3 ปีแล้วพี่น้อง มีเงินมาเข้าบัญชีแปลกๆค่ะแล้วก็ของกินที่เต็มตู้ตลอดเวลาไม่รู้มาจากไหนค่ะ ครอบครัวรักกันเห็นใครก็รักไปหมดค่ะพี่น้องมันอบอุ่นนะคะ นี่ค่ะจารุวรรณนะคะ ในโบสถ์เรียกว่ายายจาตามหลานนะคะ ต้องการมาเป็น พยานให้กับพระเยซูค่ะคำว่าพระเยซูไถ่บาปนะ ไม่มีทางอ่ะถ้าไม่สัมผัสด้วยตัวเองค่ะเพราะว่าไม่มีเหตุผลอ่ะมันเหลือเชื่อค่ะ สิ่งที่ ข้าพเจ้าได้รับนะคะ3 อย่างค่ะพี่น้องหลังจากที่รับเชื่อแล้วค่ะตอนแรกคิดว่าจะมาลองสัก3 เดือนค่ะลูกบอกว่าแม่ การเจ็บป่วยคือความบาปนะแม่ ถ้าเจ็บป่วยเป็นตระกูลก็เป็นคำสาปแช่งนะแม่ แม่ลองดูซิก็เลยบอกว่างั้นก็ขอลองดูค่ะตอนนี้นะปาเข้า3 ปีแล้วพี่น้อง สิ่งที่รับนะคะอันที่1เหลือกินเหลือใช้อันที่2ค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะอันที่3ค่ะครอบครัวรักกันค่ะ คำว่าเหลือกินเหลือใช้นะคะ มีเงินมาเข้าบัญชีแปลกๆค่ะแล้วก็ของกินที่เต็มตู้ตลอดเวลาไม่รู้มาจากไหนค่ะ แล้วก็อันที่2ค่ะว่าสุขภาพแข็งแรงอ่ะโอ้ขับรถได้เป็นวันๆค่ะพี่น้องสบายเลยค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายคำว่าครอบครัวรักกันเห็นใครก็รักไปหมดค่ะพี่น้องมันอบอุ่นนะคะ มันบอกไม่ถูกอ่ะชื่นชมยินดีตลอดเวลาค่ะพี่น้อง ความในใจมันในเมื่อในใจมันมีความสุขอ่ะร่าเริงค่ะมันก็จะ รักคนได้ตลอดค่ะพี่น้องขอถวายเกียรติให้แก่พระเจ้านะถวายเรื่องในวันคริสต์มาสเอเมน
ขอบคุณครับที่มาฟังคำพยานหรือฟังคำสอนนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากคำสอนหรือคำพยานนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและขอพระเจ้าช่วยเหลือพี่น้องถ้าพี่น้องยังไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้ายังไม่ได้เป็น christian อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าทำไมเราต้องมาเชื่อพระเจ้าเพราะพระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่ามนุษย์ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระเจ้าส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเอาความบาปของเราไปและประทานความชอบธรรมให้กับเรา เอาโรคภัยไข้เจ็บจากเราและประทาน สุขภาพที่ดีให้กับเราเอาความเจ็บป่วยจากเราและประทานความมั่งมีให้แก่เราขอพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าเถอะครับ อธิษฐานว่าตามผมบอกกับพระเจ้าผมจะนำอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกกลับใจจากความบาปณบัดนี้ ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูก มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระเยซู ลูกจะเดินกับพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอนลูกด้วย นำทางลูก ลูกจะเชื่อฟังพระองค์ ลูกมีรางวัลในสวรรค์ เมื่อลูกเดินกับพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ตั้งแต่วันนี้ ลูกเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องอย่าลืมไปหาคริสตจักรที่ดีๆที่สอนพระคัมภีร์มีการทรงสถิตของพระเจ้ามีผู้เลี้ยงที่ดีแล้วก็อ่านพระคัมภีร์อธิษฐานรับใช้พระเจ้าเติบโตไปในทางของพระเจ้านะครับหวังว่าจะได้พบพี่น้องในการประชุมฟื้นฟูในอนาคตนะครับขอบพระคุณมากนะครับพระเจ้าอวยพรครับ